Service Charge เนี่ยไม่จ่ายได้ไหมนะครับ ล่าสุดนะทางสคบเขาออกมาชี้ชัดแล้วนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับประเด็นดราม่านะครับจริงๆมันก็เกิดมาสักระยะใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็ช่วงประมาณปลายเดือนที่ผ่านมาก็เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกครับในเรื่องของร้านอาหารนะครับที่มี Service Charge เข้าไปโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับลูกค้ารับทราบนะครับก็เกิดประเด็นขึ้นมานะครับก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายที่เป็นลูกค้าเองเนาะนะครับผู้บริโภคเขาก็มีสิทธิ์นะครับในการที่จ่ายหรือไม่จ่ายดังนั้นอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อบทกฎหมายกันนะครับอีกส่วนหนึ่งครับในหมวดของที่เป็นผู้ประกอบการเองนะครับก็ต้องบอกว่ามันมีภาระต่างๆที่เพิ่มมากขึ้นนะครับทั้งในเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบที่เพิ่มมากขึ้นนะครับค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สจิปาถะไหนจะเรื่องของค่าแรงพนักงานที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ราคาเนี่ยมันก็อาจจะขยับปรับขึ้นไปได้ไม่มากหรืออาจจะขยับปรับไปไม่ได้เลยนะครับก็ต้องพยายามหาทางออกว่าจะทำยังไงในการที่จะ เอาละประคองธุรกิจรวมถึงครับเลี้ยงลูกน้องลูกน้องไปได้ด้วยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับ ทั้งหมดเนี้ยเราก็ต้องมีการ balance กันนะนะครับระหว่าง ผู้ซื้อนะครับผู้บริโภคกับในส่วนของที่เป็นกลุ่มของเจ้าของธุรกิจครับล่าสุดนะครับในส่วนของที่เป็นสคบนะเขาก็มาให้ข้อมูลนะให้ข้อมูลยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ พาไปดูในเว็บไซต์นะของ สำนักงานของคณะกรรมการของการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับนี่เมื่อวัน วันที่สี่ที่ผ่านมานี่เองนะครับโดยก็มาให้ข้อมูลนะครับ ก็ว่าอย่างนี้ครับตามที่เป็นข่าวนะสคบได้ออกมาตอบแล้วนะครับโดยพันตำรวจเอกนะครับพลพันตำรวจเอกนะครับทวีปเจริญกันนะครับซึ่งเป็นรองเลขาธิการกรรมาธิการ การคุ้มครองผู้บริโภคนะครับในฐานะที่เป็นโฆษกของสคบเขาให้ข้อเท็จจริงอย่างนี้ครับประเด็นแรกนะเรามาดูกันทีละประเด็นนะครับผู้บริโภคนะครับมีสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะครับในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับในข้อที่หนึ่งครับสิทธิที่จะได้รับข่าวสารรวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าและบริการครับข้อที่สองครับสิทธิที่จะมีอิสระในการเลือก หาสินค้าหรือบริการและข้อสี่ก็คือว่าสิทธิในการได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญาอันนี้เป็นสิทธินะนี่เป็นสิทธิพูดถึงสิทธิก่อนเนาะนะครับคราวนี้ก็มาพูดถึงในส่วนของนี้เป็นตัว Service Charge นะครับ Service Charge ก็คืออะไรเขาก็อธิบายความไว้ว่าสอง Service Charge เนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายที่ผู้ประกอบธุรกิจเรียกเก็บจากผู้ใช้บริการร้านอาหารที่ให้บริการเป็นพิเศษแก่ลูกค้าซึ่งจะแตกต่างจากค่าทิปนะค่าทิปก็เป็นสินน้ำใจนะค่าทิปก็คือก็เป็นสินน้ำใจที่เราจะให้นะโดยความสมัครใจแต่ Service Charge มันจะ add เข้าไปในลักษณะของที่เป็นบิลอยู่แล้วนะครับที่ให้โดยสมัครใจกรณีที่เป็นตัวโดยเป็นทิปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ส่วนนี้ ต้องจ่ายหรือไม่จ่ายมาดูกันต่อนะครับข้อที่สามครับในการให้บริการของผู้ประกอบการนะครับผู้ประกอบการอาจจะคิดค่าอาหารและค่าใช้จ่ายอื่นๆนอกเหนือจากค่าอาหารได้นะครับซึ่ง Service Charge อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆในส่วนนี้นะครับตามประกาศของคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการฉบับที่ หกสิบเก้า นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อที่เก้านะครับเพราะท่านในโหมดของที่เป็นร้านอาหารถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับเพิ่มเข้าไปได้นะนะครับอันนี้เพิ่มก็ได้แต่มันมีข้อแม้ครับไปดูต่อในข้อที่สี่ครับกรณีที่ผู้ประกอบการนะครับที่ทำธุรกิจร้านอาหารเรียกเก็บ Service Charge นะครับเป็นค่าใช้จ่ายอื่นตามประกาศของคณะกรรมการกลางว่าด้วยเรื่องของตัวราคาและบริการครับในฉบับที่หกสิบเก้านะครับที่ว่ามาแล้วนะครับในข้อเก้าครับผู้ประกอบการครับต้องแสดงค่าใช้จ่ายดังกล่าวให้เห็นชัดเจนและครบถ้วนโดยแสดงไว้ควบคู่กับ การแสดงราคาอาหารเพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อให้ลูกค้าทราบราคาและค่า Service Charge นะครับที่สามารถตัดสินใจว่าจะใช้บริการหรือไม่ซึ่งเป็นสิทธิของผู้บริโภคตามกฎหมายเพราะฉะนั้นครับร้านค้าไหนนะฮะที่มี Service Charge ท่านต้องบอกให้ชัดเจนนะครับราคาสินค้าราคาอาหารเนี่ยสมมุตินะ ปลาหนึ่งจานนะครับสองร้อยห้าสิบบาทอันนี้เป็นราคาและก็ท่านก็บอกต้องบอกด้วยนะครับว่า Service Charge สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นยี่สิบห้าบาทนะท่านต้องบอกเขาไปด้วยนะต้องบอกเขาไปด้วยให้ชัดเจนถ้าท่านไม่บอกท่านมีปัญหามีปัญหายังไงนะครับก็ไปดูกันต่อนะครับ เพื่อให้เกิดความชัดเจนและความเป็นธรรมแก่ผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคควรปฏิบัติตามกฎนะว่าด้วยเรื่องของตัวราคาสินค้าและบริการครับตามกฎหมายว่าด้วยเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคเกี่ยวกับการเรียกเก็บ Service Charge ดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่งนะฮะจุดหนึ่งนะครับการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายหรือหรือ Service Charge ครับผู้ประกอบการควรแสดงไว้บริเวณหน้าร้านนอกจากในเมนูแล้วก็ต้องมีหน้าร้านด้วยครับเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยเห็นชัดเจนและสามารถตัดสินใจได้ว่าจะเข้าใช้บริการในร้านหรือไม่นะฮะสองครับค่าใช้จ่ายอื่นที่เรียกเก็บ ควรมีความชัดเจนแสดงเป็นราคาต่อหน่วยเลยนะครับหากมีการเรียกเก็บโดยคิดจากราคาค่าอาหารต้องแสดงว่าแสดงให้เห็นแล้วก็ควบคู่กับราคาอาหารในแต่ละรายการด้วยเลยนะครับข้อที่ ห้าจุดสาม ครับ Service Charge ที่เรียกเก็บควรกำหนดราคาที่เหมาะสมนะครับ เพื่อไม่เป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคครับโดยคำนึงถึงบริการที่เป็นพิเศษกว่าบริการธรรมดาทั่วไปอ่ะมันก็มีนัยยะอยู่นะครับที่เป็นบริการพิเศษมันจะเป็นยังไงนะครับและข้อที่หกนะข้อที่หกนะครับ ทั้งนี้ครับผู้ประกอบการธุรกิจนะครับไม่แสดงการเรียกเก็บนะครับค่าใช้จ่ายอื่นหรือแสดงเรียกเก็บค่าใช้จ่ายอื่นที่เป็นตัว service charge ครับโดยไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์นะครับวิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดครับตามที่คณะกรรมการกลางว่าด้วยเรื่องของราคาและบริการฉบับที่ หกสิบเก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผู้ บริโภคครับอาจปฏิเสธไม่ชำระค่าใช้จ่ายอื่นดังกล่าวได้ครับและสามารถร้องทุกข์ต่อกรมการค้าภายในเพื่อให้ดำเนินการตามกฎหมายนะครับ กับผู้ประกอบการเหล่านั้นได้ด้วยนะครับมันครับกรณีนะกรณีที่เราไปแล้วร้านเขาไม่ได้ไม่ได้แจ้งอะไรไว้เนี่ยเรามีสิทธิ์ปฏิเสธนะครับมีสิทธิ์ปฏิเสธและมีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายนะครับกรณีนะครับกรณีที่ ในส่วนของ ร้านอาหารนะร้านอาหารที่เขา ไม่เปิดเผยแล้วก็ไม่ปิดป้ายราคาแล้วเขามาทำ service charge ครับเราสามารถร้องเรียนได้นะครับก็มีโทษนะมีโทษหากไม่มีการปิดป้ายหรือแจ้งเตือนก่อนนะครับมีโทษปรับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับตามพรบของตัวสินค้าในมาตราที่ยี่สิบแปดครับอืมนะครับนอกจากนี้ครับอาจจะเข้าข่ายทำให้สินค้าปั่นป่วนราคาปั่นป่วนได้อีกด้วยนะครับก็คือในส่วนของการจำคุกนะไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทครับหรือทั้งจำทั้งปรับครับอันนี้เป็นมมากฎหมายนะครับมาตราที่สี่สิบเอ็ดนะครับเพราะฉะนั้นครับในส่วนของผู้บริโภคครับถ้าท่านเจอว่ามันไม่เป็นธรรมนะท่านเจอว่ามันไม่เป็นธรรมนะครับสำหรับท่านไม่มีการบอกราคาล่วงหน้าไม่บอกว่าการมี service charge ต่างๆนะครับท่านสามารถแจ้งได้นะครับที่สายด่วนนะครับกรมการค้าภายในที่เบอร์หนึ่งห้าหกเก้านะครับเบอร์หนึ่งห้าหกเก้านะครับหรือนะครับในส่วนของคุ้มครองผู้บริโภคครับที่สายด่วนหนึ่งหนึ่งหกหกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับทั้งในโหมดของ ผู้ประกอบการนะครับในโหมดของลูกค้านะครับก็ต้องพินิจพิจารณาดูกันตรงนี้ให้ทวนที่ทวนท่วนทีนะครับในการที่จะ ซื้อนะครับในส่วนของลูกค้าเองนะเวลาเขาไปซื้อท่านก็ดูนะครับว่า เขามี service charge ไหมถ้าไม่มีแล้วเขาเรียกเก็บท่านนะครับท่านมีสิทธิ์ปฏิเสธและท่านก็มีสิทธิ์ร้องเรียนนะครับกับทางสคบนะครับหรือกลุ่มการค้าภายในนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับฝากกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่อง Taokaemai ไว้นะครับเราจะเรียนรู้แนวทางเรื่องของการทำธุรกิจการทำการตลาดและก็เรื่องการลงทุนไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับกด subscribe ด้วยนะครับ